JK CINEMA.
สุดยอดความโรแมนติก เสน่หาน่าประทับใจ ความรัก ความสุข ความทรงจำไม่มีวันลืม กับสุดยอดภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ เนื้อหาใจละลาย Exclusive ที่สุด ที่นี่และที่เดียวใน JK Cinema
나의 손을 잡고서 Don't wanna deluxe 걱정 따윈 버리고 Don't wanna
เมื่อแฟนหนุ่มแอบไปมีกุ๊กกิ๊กแต่ชีวิตพลิกแทบหงาย
이 순 간을 영원히 Just wanna cha-cha
เมื่อรู้ว่ากิ๊กเขา คือชายเหมือนกัน
흐르는 빗속 에
Hello My Love
달콤한 멜로 디
ห้ามพลาด ใน JKN.
Just wanna